บายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าก็ค่อยค่ำลงแรงมาแล้วพี่น้องเอ้ยก็ประมาณอ่าสี่ห้าโมงเนาะตอนนี้ก็ได้ก็อยู่ที่บ้านนาโพนาเก่งพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นเขียน
ก็มานำกันกับบ่าวแสนเพิ่นนะนะพ่อพี่น้อง
อ่าสบายดีพ่อพี่น้องเลยเนาะ
โดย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 
กาพอดีอันอ่าผ่านทางมากะพอดีมีห้านอันตัดผมพ่อพี่น้องเนาะ
ให้สิเป็นคนตัดบัด
ก็คือสร้างเพิ่นเนาะคือส่วน้นี้ใส่อ่าอ่าใส่ช่างเพิ่นเนาะ
โอ น้อยใจแล้ววันนี้บ่าวแสนโอ้สงสัยนะ
เพราะว่า แต่เก่านะเอาแชร์สีให้ว่าจิตเนาะตัดให้นะมื้อ้นี้ก็แบบว่าคือว่าเนาะต่างคนต่างแบบว่ามีภาระของทางมันน่ะนะเนาะ
โอ โอ้มีเวียกมีงานมาสั่นกะ
แม่นแม่นก็เคยแบบบางเทื่อเฮาเมื่อค่ำที่นะมื้อนี้มีโอกาสได้มาตะเวนเนี่ยก็ได้ว่าสิแวะนี่เลยนะว่าจิต้
โอ ไปจะไป
แต่ก็สิบ่ใช่ว่าจิตเนาะบัดนี้นะแต่บางเทื่อก็อาจจะ
<laughs> ไป
เอาคือทางนี้อันสีสีรองทางห้างกันมึงก่อนเนาะ
อ๋อว่าเป็นจังไดเนาะว่า
แม่นแม่นสีสีงามบ่เนาะ
อ๋อ โอ้มันก็งามอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่จิตบัดบ่แม่นนั่นน่ะอ่าช่างเลยเนาะ
เพราะว่าแล้วก็ไอ้ว่าจิตมันมีผู้ตัดเนาะ
แม่นๆพี่น้องเอ้ยนี่คือจะเป็นอ่าชื่อร้านของเพิ่นเนาะนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยไกลไปไกลมาก็คือสิเห็นอยู่ดอกเนาะนี่ก็ได้
ตามสร้างมาท่านเนาะ
ตามสั่งบ่โอ้ยเอาเอาส่งอย่างเด้บัดนี้ก็ได้บ่เสร็จ <laughs> โดยโดยโดย ก็คือสิได้เข้าไปแล้วพี่น้องร้านของเพิ่นก็มีอยู่ร้านเดียวบ่ย่านบ่นี่เนาะ โดยอาจารย์สบายดีเด้อสบายดีโดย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 พา
โอ้ ได้เลยเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้
กำลังเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอ้าบ่เสร็จหรอ ฉันเลยบ่เคยเข้าห้าน
เลยต่างคนสี่ห้างได้ดีเนาะ
โดยโดย โอ้ก็คือสร้างหยังก็สร้างชื่อว่าจังได
สร้างกาสี
โอ้สร้างกะสีบ่โอ
รอเล้ยเนาะเอาเหมือนเดิมเนาะตามตามนี่แหละ
แบบได้เหมือนเดิมนะ
ปล่อยงอนเลย บ่ได้ปล่อยงอนได้เนาะ
แม่นแบบแบบตัดแบบแบบแบบคือแบบช่วงเก่านั่นนะแบบตัดเขาตัดเนี่ยมันสั่นลงเนาะ
โอ้ ได้ก็ให้ให้มันคม
แม่นว่าที่เพิ่นจะชู้ยากกี่ดอกนะ
อ๋อได้ก็ให้มันคมหั่นบ่
แม่นแม่นอันนี้ก็คือสิว่าแบบไม่เป็นเงาคือเก่าเนาะแต่เขาบ่ตัดจำนะ
อันนี้คือมาไว้บ่นี่
แม่นบ่บ่แบบคือตัดขึ้นไปเลยเนาะ
ตัดเลย
ตัดเลย
อ่า
แม่นแม่น
ไว้เปิดข้างไว้มาแล้ว
แม่นแม่น
แม่นโอ้น้องพ่อพี่น้อง
นี่ก็คือปีนะว่า
จักชงหยังเนาะบ่เสียน
เงาไปที่ใดอะไร
ชงชงชงบ่เสียนมากอี
ส่งสร้างเอาเลยสิบ่ส่งบ่มีชื่อ
ส่งนี่คือส่งตามสร้างมาท่านเนาะคือเป็นเกณฑ์ไว้อะไรไปเนาะเว้ย
แม่น อืม โอ้ก็คือถ้าหากว่าอยากได้ชงแบบนี้ก็คือจัดให้เลยติซะ
แม่นคือเอารูปมาในโทรศัพท์ก็ได้
โอ้
โอ
โอ้
ตามสั่งแส้ดงว่าเพิ่นไปเรียนมาข้างในได้นี่ว่าจิต
แม่
โอ้โดยโดยโดย
บางทีเพิ่นทำไปข้างในได้เหรอ
บ่บ่โอ้
บ่ธรรมดาได้มวยสร้างโลกได้
ไปเฮียนอยู่ไสทางบ่
เอาเฮียนอยู่สวรรค์นะ
บ่โอ
เอ้อ
บ่จิตก็อยากไปเฮียนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คักคักคักเนาะ เนาะเอาคมได้สร้างไง้
โอ
โอ้ยนั่นบ่ว่าจิตเห็นบ่ว่าจิตเห็นบ่
อัน อยู่ อยู่คิดก่อนคิดก่อนอาจารย์ยังก็ลืมเด้อเอ้ยติด
อ่าว่าจิตฮู้จักใช่บ่
ฮู้อยู่ฮู้อยู่บ่บ่จิตเคยติดต่ออยู่พี่น้องเอ้ย้
โอ
อาจารย์เอ่อ
อ่าสั่งอาจารย์ดอน
อ่าแม่นแล้วโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ แสดงว่าว่าจิตเคยว่าสิไปเรียนทางตัดผมได้นี่เนาะ
แม่นแล้วคนนี้พี่น้อง แม่นตะกี้น่ะบ่จิตว่าสิอันนั้นพี่น้องเอ้ย อ๋อเด้อเด้ออ้ามื้อนี้ก็เจอเจอลูกศิษย์ของเพิ่นพี่น้อง
แต่ก่อนเมื่อกี้เคยอยากไปเฮียนเพิ่นบ่
เจอ เคยฮอดเซตน้ำเพิ่นผู้บ่แสน
อ๋อมันอันแก้มันออกก่อนบ่หรือว่าอันนี้ก็ได้บ่ แก้ก่อนบ่
เออ
มันจะง่ายเนาะแก้แก้ออกไปแล้วเอาออกเลย
โดยโดย
เดี๋ยวเนาะ
โดยโดย
โอ้
แต่ใจสบาย
ทางเทิงนี่เอาไว้ดิ
แมนแมนบ่ได้แล้วตัวนี้เนาะ
เอาทางข้างเนาะ
เอาอันนี้ก็ได้โอเค
ตัวนี้ตัวนี้คือว่าเนี่ยตัดบ่ได้แล้วตัวนี้
เออ โอ้โดยโดยโดย
เนาะ
กะโอ้น้องพ่อพี่น้อง
บ่จิตกับเบิ่งเบิ่งบ่ได้บ่จิตเด้อ
โดยโดยก็พอดีว่าอ่าบ่จิตก็เคยติดต่อหาอาจารย์เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยอาจารย์อาจารย์ดอนเนาะก็บ่จิตก็บอกว่ามีอ่าเว้าอยู่เนาะตกลงกันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตัดให้ คือบ่จิตแน่นี่ก็สร้างว่าข้างอยู่นี่ก็
แต่ว่าอ่าเรื่องเวียกเรื่องงานเนาะแม่นแหละ เรื่องเวียกเรื่องงานแบบหลายพี่น้องก็เลยแบบบ่มีโอกาสไปก็เลยแบบอ้อ บ่ได้ไปซ้ำพี่น้องก็เสียดายอยู่เนาะผู้ใดมีโอกาสพี่น้องเอ้ย โอ้มามื้อนี้ก็เจอลูกศิษย์เพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อืมนั่นนี่แหละพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะว่าสิเป็นจังได
เพิ่นจัดเตรียมมาให้คือคือสิ บ่จิตเพิ่นแบ่งก่อนได้บ่จิตบ่จิตจะช่วยใส่ใส่เลยบ่จิตเนาะ
แบบแบบนี้ ถ่ายได้บ่จิตพี่น้องเอ้ย
บ่บ่ได้ช่วงอย่างใส่อย่างเดียวเลยบ่จิตน่ะ
น้ำในบ่ได้สีดเลยพี่น้องบ่จิตน่ะคือแบบอ่า
โอ้ขนาดเลย
จับตัดจับตารถบ่จิตเนาะพี่น้องบ่แม่นช่างเนาะ
ปกติว่าใช้กับมักตัดอยู่ในห้างไปซี่แหละแต่ว่ามันแบบว่าบ่จำเป็นเนาะแบบว่าเฮาแบบ
โอ้
บ่ได้ค่อยแม่นแม่นไปตลอดนะ
ไปตลอดเนาะ
บ่ค่อยได้นั่นปานใด
โดยโดยโดย ก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้รับใบเขาเอิ้นใบประกาศบ่
ใบยังยืน
โอ้ใบยังยืนพี่น้อง <laughs> บ่จิตแกบ่ฮู้
โอ
โอ้โดย้โดย นะก็คือสร้างเพิ่นจัดการเองพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ
หลังๆเนี่ยเอาขึ้นแบบบางขึ้นนะบ่บ่สูงบ่
แม่แม่แม่
แท้ขึ้นเลย
ไปขึ้นเลย
แม่นเบอร์เดียวกันเด้อเบิ่ง ก็ช่างก็ยังงงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีรายชื่ออยู่ในอันน่ะทรงของบ่แสน
เอาจริงว่ามัน
บ่ มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางนี้โอเค ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีว่าขับรถมาแต่พู้นพี่น้องเอ้ยอ่าไกลอยู่เนาะเมืองอ่ะสะพอนพุ่นแหละพี่น้องมาแต่บ้าน
ไปอยู่
อ่ากระทิงเนาะ
ตอนนี้เข้ามาทางเวียดว่า
อ่ามาแต่บ้านกระทิงพี่น้องเอ้ยเนาะมากะอ่า
อ๋อ ทางทางมาเปิดนี่บ่
บรรยากาศก็อยากกันอ่าอ่าค่ำๆได้ละพอมาแต่บ้านเพิ่นก็อ่าพากันเว้าอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แซนเพิ่นก็ว่าเบาจิตตัดผมให้บ่แซนแน่เพิ่นว่าอ่าเบาจิตก็เลยว่า โอ้ยันอ่าค่ำเนาะอีกอย่างก็คือเว้านั่นแหละอ่าเฮาบัดบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ตัดสินใจอ่าตัดในร้านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้กับอ่ามาเบิ่งพี่น้องก็ยอมรับว่าอ่าสมกับช่างเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยก็ฝีมือดีอยู่แล้วเนาะพ่อพี่น้อง อุปกรณ์ของเพิ่นเนาะพี่น้องบ่จิตน่ะมีแต่อ่า อันนี้อย่างเดียว อันเดียวพี่น้องเอ้ยอันเดียวได้เลย
เดี๋ยวได้เครื่องเดี๋ยวได้เครื่องเดียวว่าจริง
อันนี้จักไปสั่งบ่จิตใช้บ่เป็นเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้
โอ้คันเฮานั่นก็จ้างเองกันเนาะ
โอ้
ยังบ่ครบในงานใหม่
อืม แม่
ยังยังยังบ่ได้ครบเลยเนาะยังบ่ครบสุดปานใดเลยเนาะ
อุปกรณ์ยังบ่หลาย แม่น
เอ่อ
นี่ก็แบบ
คือยังขาด
แบบพอจะได้เปิดตัดอะนะ
เอ่อขาดหยังนำแน่เนาะแบบว่าที่เราต้องใช้
อ่าแบบ ก็ <laughs> ก็ใส่ได้พอใส่ได้แต่ว่าเรื่องครบนะมันบ่ครบนะ
โอ้ โอ
อืม้
พอตัดได้ คือแว่นนี่แหละพอแต่เยื้องได้แต่มัน
อ๋
โอ
บ่ใหญ่อะ
้
อ
นะ
ยังบ่ได้ปานใดเนาะ
เลยว่ามันบ่ครบแบบนั้น
โอ้แบบคือแบบนี้แหละเนาะ
เอ่อค่อย ค่อยพัฒนาไปเนาะ
แม่น
ค่อยค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
ค่อยต่อเติมใช่นะบ่ได้กันเนาะ
โดยโดยโดย
เอ่อตกแต่ง ค่อยตกแต่งไป
ลองเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องว่าสิเป็นจังใดเนาะโอ้
คือเดี๋ยวว่าจิต
พัฒนาเลยนะพี่น้องโอ้บ่แสนเนี่ยบ่แสนบ่อยากใช้บ่จิตหรอกว่านี้เนาะพ่อพี่น้อง
อ๋ออยู่ที่นู่นเพิ่นก็จะได้ขี่รถจักรกับพี่แล้วบัดนี้เพิ่นเนาะบ่ใช่ก็ได้
เออ เออ ไก่ชอบเนาะ
บ่ถ้าห้านใดตัดงามน่ะว่าจะสิเข้าประจำเด้
บ่
แม่น
บ่ได้ชวนบ่จิตก็ได้แต่ว่าไก่ครับ
บ่ เพราะว่าเพิ่น ว่าจะสิเป็นคนแบบว่า อ่าแบบจังไดเนาะเรื่องตัดผมนะ
มักตัดผม
จักคือหยังไง ถ้าจะว่าสร้างไงว่าตัดบ่ถึงใจก็เอาแล้วบาดนี้
แล้ว
โยกะที่แรกก็คือว่าได้เนาะเราก็ต้องบอกช่างก่อนได้ว่าว่ามักแนวใดบ่
แม่ต้องบอกเพิ่นต้องบอกเพิ่นแบบนี้นะแต่ว่า
แม่น
สิละเอียดนะเขาสิเบิ่งแล้วรู้จักเองนะว่าจิ
แม่น โอ้แนวนี้แหละ
เคยเคยตัดอยู่เมืองไทยอยู่เนาะทางทางหนึ่งตัดแป๊บเดียวบ่พอบ่พออัน อ่าสามสิบนาทีใช่ไหมจิเลย
บ่เข้าเลยบ่
เอาเลยบ่
บ่เข้าเลยบ่บ่แท้
บ่เข้าเลยหนึ่งก็ล้านแถมยังแถมยังเป็นเป็นคลื่นอีก
<laughs>
โอ้ไปเห็นผู้ดีสร้างนะว่าบ่ใช่บ่เข้าเลย
โอ้
ได้เงินนำตัวเดียว
เด้อๆนะจังนั้นเพิ่นก็ตัดงามอยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้โอ้ยอันนี้คือสีขาวอยู่เราตามที่เบิ่งครับ
เนาะ เนาะพ่อพี่น้องคือทรงที่ว่า
เพราะว่ามีใบอย่างข้างแน่
อ่าเรื่องเลยเนาะโอ๊ยบ่จิสิไปเฮียนก่อนเนาะพ่อพี่น้อง
เอา
<laughs> บ่ได้ว่าอีกติ เด้
แต่คิดเคยเคยมีความใฝ่ฝันว่าจะเปิดห้างตัดผมอยู่เนาะ
อๆก็ แม่นพี่น้องเอ้ย
จะได้คือจะมาเฮ็ด YouTube สามอาทิตย์
โอ้ก็เนื่องจากว่าคือว่าได้อันนั้นบ่แซ่นได้อันใดก็มักบ่แซ่น เออ กับอีกอย่างก็อ่ามีโอกาสเนาะว่าได้ก็ได้
อ๋อ
มีโอกาสคืออ่ามีโอกาสอะไรคือคั่วคั่วไปก่อนเลยบ่แซ่นเด้ <laughs> โอ้นั่งอย่างนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ย ช่วงสิฮ้อนแท้บ่แซ่นบ่บ่ฮ้อนบ่
ฮ้อนก็อดเอาเนาะ
บ่
มันลงมาใช้เลขหนึ่งเนาะ
พอได้อยู่
ได้อยู่บ่หยอกกันนี่ซื่อดอก
ได้เนาะ
<laughs> โอ้บ่หยอกช่างกันได้เนาะพี่น้อง
ปกติก็มันฮ้อนนะ
โอ
แล้วลูกค้าไว้เข้าแล้วเปิดเลขหนึ่งไว้
้ ป่วน ป่วนป่วนช่างเลยเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็ได้
โอเคได้
โอ้ปกติอะมันฮ้อนเลยแล้วเลขหนึ่งนะ
โดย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 เอาก็คือผ่านเนาะได้มากก็ถือโอกาสพักช่องแล้วพี่น้องไว้บางที่อยากอ่าช่างเพิ่นอยากเข้าไปเบิ่งเจ้าของอยู่ในคลิปเนาะ
แหม
<laughs> โดยก็คืออันน่ะเขียนเข้าไปด้วยเนาะใน YouTube ก็คือบ่าวจิตอุทุมพรเนาะ
เออ
แม่
ว่าอย่างก็
แล้ว
บ่าวจิต
บอกที่อุทุมพรอ๋อ
แม่นแม่นแม่นแล้วก็เขียนเข้าไปก็เห็นแล้วหรอก
แล้วก็ มาใส่บ้านเฮา
นี่อ่ะผู้ที่ว่าอ่าถือตัดผมนี่บ่าวแสนบ้านเฮาเนาะ นั่นพี่น้อง
โปรโมทโปรโมทห้างเพิ่นนั่นแหละว่าจิ
โปรโมทห้านเออก็คือโปรโปรโมทห้านก็อ่าเดี๋ยวให้สร้างเพิ่น
อยู่
อ่ะให้สร้างเพิ่นนะนะทั้งตัดทั้งโปรโมทได้เนาะสร้างเนาะก็คืออยู่ทางไหนเนาะ
แม่นแม่น
อ่าห้านอยู่เส้นทางเลขสิบอ่าเมืองอุทุมพร
โอ้
อ๋อ
บ้านโพนสว่าง
โอ้
บ้านน่ะบ่ได้อยู่บ้านดอกแคมทง
โอ้แคมทงพี่น้อง
อยู่แคมบ้านอยู่ไกลหมู่แน่
อ๋อคือดินเจ้าของเลยเนาะ
แม่ดินมาซื้อกับเจ้า
โอ้โดยโดย
อ๋อ
ดินซื้อดินโพนสว่าง
โดย โอ้ โดยโดยโดย
อยู่ไกลหมู่หลายอ่าบางคนเข้ามาทำ
กลายเป็นจังได๋สร้างเขามาเรื่อยอยู่บ่คนคนลูกค้าเขามา
เวียด
อยู่ไกลผู้ใดวะ
เรื่อยอยู่บ่
ก็ได้ตัดอยู่แน่เรื่อยๆมื้อนี้หาก็ได้สิบห้า
โอ้มื้อนี้เจ้าขัวได้มื้อนี้ โอ้
โอ้โห บ่ธรรมดาได้บ่จีขนาดว่าอยู่ทั้งนอกหมู่ได้นี่
โดยโดยโดย โดยโดยคือแบบแต่ละหัวนี่คือเอาสำคัญบ่ได้บ่ช่าง
ขนาดเลยเนาะ
แม่นแต่ว่าก็แบบเห็นไร่หยังก็สิเพิ่ม
โอ้ โอ้คือแบบตัดทั่วไปแบบนี้คือสิเท่าไหร่ช่าง
อ๋อไปตามไปตามไปตามตรงเนาะ
ตัดตัวไปนี่สิบพันกีบ้
โอ ก็บ่ได้แพงบ่แสน
แม่น บ้านเฮา
แม่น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 อ๋อกะ จังไดก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปมาหาสู่ก็บ่ได้ก็ผ่านทางมาทางนี้ก็อุดหนุนเราได้เนาะพ่อพี่น้อง
โอ้ฉันจะได้มาตัดรูปได้บัดนี่
แม่
คิดเลย
โอ้เนาะพี่น้องคักดีพี่น้องเอ้ย อ่าบ่จิตยากอย่างเดียวพี่น้องบ่จิตนั่นน่ะเฮ็ดเงาบ่เป็นพี่น้องเอ้ยยันมิดแทบาดบ่แสนพี่น้องเอ้ย
ขนาดว่าขนาดว่าจิตตัดนี่เอาย่ำเลยได้เด้อของ
แม่น
ของคมแล้วว่าจิต
แม่น
ของคม
โอ้โดยโดยโดยก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บางเทื่อน่ะแบบว่าขึ้นแต่ว่าถ้ากี่ไปได้ทำไผ่นะจังสิได้แบบใจมากอะไรกัน
แม่นแม่นแม่น อ่าบ่ตาเพิ่นก็บ่มาเนาะพี่น้องประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคือทรงของบ่แสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยใครก็บอกว่าอ่ามี
บางเทื่อป้าจนจนมันก็
เอฟ ซี หรือว่าอ่าคนรู้จักเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ในหมู่บ้านก็โอ้มักทรงผมบ่แสนเด้เพิ่นว่ามีอยู่ได้บ่แสนเด้ย
มีบ่ อ๋อผู้ใดเนาะว่าจิตไอซีบ่
หลายเอฟ ซี เอฟ ซี แน่บ่แสนเอ้ย
อ๋อซีเอามา ขอบใจหลายเด้อเนาะที่
มีคักแท้นี่เจ้า
โอ้ โดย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 กะทั้งเทิงนี่บ่ออกติบ่แสน
บ่บ่บ่ได้เด้ว่าจิต
โอ้เออ
เดี๋ยวความลอยเนาะ
เคยเอาออกทีนึงเนาะว่าจิตอ่าตัดเคยตัดออกทีนึง
เออ เคยตัดออกทีนึงพี่น้องเอ้ย
อ๋อจะเป็นยังไงดอกเนาะ
ตัดยากยากช่วงผมบ่แสนพี่น้องเอ้ยผมเพิ่นหนาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอก
มันยากเนาะ
ยาก
ถึงว่ากับหัวว่าใจก็คือว่าเนาะมันจักเป็นยังไงหัวก็ได้ผมไม่ต้องเลย
แม่น โอ้ได้แล้วได้แล้วงามแล้วงามแล้ว
ทรงรูปร่างหัวมันมันจักเป็นยังไงเนาะ
งามแล้วงามแล้วบ่แสน
ก็จะว่าอะไรกับหัวแปรซั่นนะ
บ่งามแล้วบ่แสน
แปรก็ยังตัดกับแปรกันไว้อีก
งามแล้วงามแล้วงามแล้วพูดเนาะพ่อพี่น้องโอ้ โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่พอตาเพิ่นบ่มานำแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
โอ้ก็มาตามาให้คักได้นี่เนาะ
แม่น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 
ไอ้คิวบอกใช่ว่าเสียเลยเลยดิ
<laughs> มานำกันสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือว่าแหนะมาก็อ่า
งามแล้วงามแล้ว
อ่า ก่อนสิมื้อเฮือนเนาะพี่น้องเนาะแม่นเลยแหละ ก็คือน่ะ อ่าพาบ่แสนเพิ่น ตัดผมก่อนนะว่า
ยังเว้นเนาะมันอยู่
แม่นยังเว้นอยู่พี่น้อง
อะไรกับเว้นในอยู่
แม่นแม่น
ไก่แต่ละมื้อ
แต่ก่อนแต่ก่อนไงครับ ค่ำแล้วบางมือกับค่ำ
แม่นแม่นแม่น
บางมือกับบ่ได้ค่ำมาได้นะแล้วแต่จังว่างานเนาะจิเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ในแต่จังว่างาม
อ่า อย่างนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าอยู่ไกลเฮาก็ทำคำคำแน่นะ
โดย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 
เมื่อใดเฮาอ่ามีเป้าหมายที่แบบว่าไปใกล้ก็สิบ่ค่ำปานใด
โดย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  โอ้เนาะพี่น้องเนาะลูกค้าเข้ามาหลายพอสมควรเนาะเพิ่นเว้าก็ได้แต่ก็เข้าคู่มือเนาะคนนี่เนาะ
ทักว่าไปยืนทักว่า
โอ้ยติดใจแล้วพี่น้องเอ้ยบ่จิตบัดนี่ก็ได้หาเงินหาคำอ่า
แต่ถ้าคุณอยู่
อ่าปลุกห้านก่อนเด้อเสยเด้อ <laughs> บ่มีเงินเด้อพี่น้อง
แต่ที่ยังสิเฮ็ดอยู่บ่บัดนี้ยังสิเฮ็ดอยู่บ่
เออ ยังเฮ็ดอยู่ได้บ่เสียได้ยังอันนั้นอยู่ได้
ยังบ่ได้ยอมบ่
ยังบ่ยอมบ่เสียนี่ เพราะว่าคือเว้าแน่เนาะ คนเฮาอ่า
เก่งได้บ่จิตตัดผมมาเป็นเนาะ
โอ้ก็ไป
บ่ที่แบบแบบแบบบ่ใช่แบบว่าเป็นแบบบ่ได้เรียนเนาะ
<laughs> เป็นแบบบ่ได้เรียนพี่น้องเอ้ยแต่ก็คือว่าเนี่ยมันก็บ่คือทางช่างนั่นแหละ
แม่น
ช่างบัดฮู้อันนั้นแน่อันนี้แน่พี่น้องเอ้ย
อ่าเนาะ
บ่จิตน่ะมีอันน่ะของของเตออันเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ที่เคยเบิ่งรายการอหย่างก็อันน่ะ สองคนสองสามสี่คนน่ะนะรายการอหย่างก็
แม่ เออ เออ
ชื่อเพิ่นน่ะ
หูกลวยวะ
แม่นๆฮูกวยน่ะโอ้แต่ก็เบิ่งประจำเลยก็ได้
แม่น เครื่องตัดผมมันเดียวบ่จิตเห็นแล้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ตลกตลาดตลกตลาดเลย
แม่ แม่นโอ้โดยโดยโดยครั้งแรกพี่น้องเอ้ยครั้งแรกเนาะ โดยก็คือนะทางช่างเพิ่นก็เปลี่ยนนั่นน่ะเครื่องตัดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเขียวน้อยกว่าเก่าบัดนี้ก็ได้เนาะคือสิเล่มตีนนั่นน่ะภูมิเลยพี่น้องเอ้ย คือสิว่าจังไดเนาะนี่บ่จิตก็บ่ฮู้เนาะว่าจังได๋บ่แซ่น
จิต พอจิตเคยได้ยินแต่ว่าเขาเจ้าเว้ากันหยอกกันบ่ว่า
แบบว่า
ถ้าผมได้อันเจ้าสีกันบ่นะ
กัน โอ
เอ้ อ
ยบ่แซ่นเอ้ยบ่จิตบ่ได้ยินเนาะ
อ้าวเนาะเขาเจ้าเว้าหยอกกันอยู่เนาะถ้าผมได้เจ้าสีกันบ่นี่
เออ
บางคนก็ฟังผิดไปหน่อยเนาะ
เออเด้อๆๆๆอ่าเนาะพี่น้องอ๋อ
เอาหยอกว่าหัวกันจังซี่ดอกเนาะ
กำลังพี่น้องกำลัง โอ้ยบ่แซ่นบ่อันน่ะบ่ใช่บ่จิตหรอกวันนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ย่านอยู่เด้อว่ะ ย่ามได้บ่ใช่คำว่าอันใดตัดใจข้างนี้ไปเลย
อยู่มันก็สุดทอสร้างแหน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
แต่มันที่ใจนั้นข้างโอยโอยโอย
<laughs>
ถ้าไหนยามใดก็ได้
โอ้คมครับพี่น้องเอ้ยยังสิมีเทกรีดอยู่บ่
อืม
โอ้คืออันนี้ก็คมเลยนี่ กรีดเนียงมันนี่เนาะ โอ้น้องพี่น้องโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วว่าแซ่นเด้
แต่ว่าบ่จิ
อืมบ่จิตก็สิลองเรียนแบบนี้ก่อนเนาะพ่อพี่น้อง
บ่จิบ่ตัดบ่บ่นี่
บ่ตัดหรอกพี่น้องเอ้ยบ่ต้าตัดให้บ่จิตน่ะ
น้องบ่ตัดตัดให้บ่
แม่น
บ่ตัดก็ตัดผมไปอีกบ่
บ่ต้าแน่พี่น้องเอ้ยบ่ต้าบ่จิตเนาะก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาพี่น้องเอ้ย
บ่ธรรมดาเด้
<laughs> บ่ได้ค่อยเสียเงินปานใดดอกพี่น้องอ่าบ่จิตกับบ่ต้าน่ะแม่นแหละ
เนาะ ตัดกันเอง
ตัดกันเอง โอ้เจียวอยู่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าโอเคโอเคพี่น้องโอ้เงาคักเนาะนี่ก็ได้
ว่าว่าจิ
เหนืออยู่ทางหน้าได้คือมองทางหน้าบนปากนะ
เฮ้ย
หนวดนะนะออกบ่น่ะ
นวด นวดนวดนะ
เออยังสิออกอยู่บ่
แต่ว่าเบิ่งก่อน ไม่ได้ให้ตัดวันชื่นนี่เนาะ
<laughs> โดยโดยโดยเอามาหยอกพี่น้องมาหยอกเนาะมาหยอกมาหัวกันพี่น้องเอ้ย
ปกติก็คันเนาะเราตามที่เคยได้มากก็เพิ่นก็ โกนแล้วว่าแต่เก่าเนาะ เรียกเรียกแต่ลูกค้าบ่
แม่นแต่
อืมแล้วแต่ลูกค้าแบบว่าอยากโกนเนาะอะไรก็
เฮ้ยย่านบ่จิน่ะ
โอนบ่มีแบบบ่ได้มีเครื่อง <laughs> มีแต่เอาตัวนี้นะไถเลย
อ๋ออ๋อแบบตัดออกเลย
แม่นตัดเลย
แม่นอืม
เออเนาะ เนี่ยเพราะว่าทางว่าแต่
โดยโดยโดยพี่น้องนี่คือจะเป็นทั้งอ่าทั้งงอนเนาะทั้งดังพี่น้องเอ้ย
แต่มีอยู่เตยน้อยว่าพอได้ตัดหนวด
โอ้ถือว่าโอเคดีพี่น้องเอ้ย เครื่องมือเพิ่นครบแน่เนาะพี่น้องเนาะบ่คือนะเครื่องมือของบ่จิตได้พี่น้องเอ้ย
ไปกันบ่ไว้
<laughs> ต่างกันอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้บ่จิตมักไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอเคโอเคโอเคพี่น้องคักแล้วคักแล้วคักแล้วเนาะเดี๋ยวสินะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะตอนแล้วพี่น้องเอ้ยว่าอ่าสิเป็นจังไดพี่น้องคือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือตัดผมแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวอนาบ่จิตสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะว่าสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ถือว่าคมเนาะพี่น้องเนาะคมเนาะโอ้โดยโดย
เดี๋ยวเรียกไปจิ
รอเก่าอยู่บ่นี่รอเก่าแล้วนี่
โดยโดย โอ้ โดยโดยโดยยังเป่าอยู่เนาะพ่อพี่น้อง
เราเก่าว่าวันนี้
โอ้
เราเก่าดูว่ากี่ได้ก็เก่าไปจิ
โอ้ ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่พี่น้องโอเคอยู่เนาะ
อ๋อเนาะ
อืม
ถ้าว่าท่านใดที่อยาก สามารถตัดเป็นผมห้านเพื่อนกันมาตัดได้เด้อผมพี่น้องเลยเนาะ อยู่ที่บ้านบ้านอย่างเพิ่นบอกไม่ได้เนาะ
แม่แม่ผมบอกไปแล้วแต่ก็โอ้ยอันน่ะมาทางบ้านอันน่ะอ่านาโพนาเก่งก็คือสิผ่านอยู่ดอกบ่เซนเลยแม่แม่
อ๋อโดย อ๋อ แม่แม่เพราะว่าจะมีป้ายอยู่นี่เนาะ
แม่แม่นะว่าซั่นไว้ไว้ไว้ หมุนหมุนบ่ได้บ่
ไปมาจิ
หมุนบ่ได้เนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
อาจิต
โอเคโอเคโอเคพี่น้อง
อ๋อ
<laughs> โอ้ช่วงนี้พี่น้อง <laughs> โดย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 โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
อาจิต โอ้ ทางคนดังไหวเนาะโอ้ผมเข้าใจทางเวลาเนาะ
อืมโดยโดยโดย
อ๋อเนาะ
เอามาเช็ดหน่วยหน้ามาดู
เออ
เป็นจังไดนี่เบิ่งดู
ทางว่าอาจิต
โอ้โอ้ยข้างมาข้างนั้นมาโอเคโอเค
โอ้
โอเคโอ
ทางว่าอาจิตทางว่า
้โดยโดยโดย
เงาคมครับวะ
คมคักดีพี่น้องเอ้ย
ผมเข้าใจเนาะทางไป
ฮะผมขอบใจช่างหลายๆเนาะเออ
ใจ
แม่นๆก็
เบิ่งก่อนเบิ่งเงินก่อน
หัวละสิบพันเนาะนี่เนาะแม่นพี่น้องเด็กน้อยได้ซะช่าง
แม่แม่ สิบพันกีบ เล็กน้อยนี่แต่ ห้าพัน
ห้าพันเนาะเด็กน้อยเนาะอืม
แม่ แม่ เพราะว่าเด็กน้อยแถวนี้เขาสิตัดแบบทรงเปิดโลนเลย้นะ
โอ โดย
อ๋อ
ก็เลยเอา
โดยโดย
ส่งโรงเรียนบ่
ห้าพัน แม่นเขาบ่ได้เอาทรง ถ้าเขาเอาทรงแบบอันนั้นแน่ก็
เอ่อตามตามเนาะตามลายเนาะแม่นแม่นแม่นก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่แสนเพิ่นก็ตัดทรงธรรมดาก็เลยเป็นหัวสิพันพี่น้องเอ้ยโดยๆอ่ะพี่น้องก็คือสิประมาณนี้เนาะนี่ก็ได้แม่นแม่นอ่ะจังใดก็คือว่าบ่แสนก็คือสิได้ขอตัวอ่าเมื่อได้บ่แสนได้บัดนี้ก็ได้
โดยโดย แม่นแม่นก็จะได้กลับมาคือกันแหละเนาะ
แม่นแม่นอ่ะบ่แสนสบายดีบ่แสนสบายด
โดย โดยอ่ะสบายีดีโดย
อ่ะสบายดีสร้างเด้อสบายดีโดยโดยโดยพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง โดยคือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่แสนเพิ่นเนาะอ่าบ่จิกก็นั่งท่าบ่แสนเพิ่นตัดผมจนแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ก็พุ่นแหละเนาะอ่า อ่าตะกี้แต่ก่อนก็บ่จิตเนาะพี่น้องเนาะตัดผมให้กับบ่แสนเพิ่นเนาะก็ตอนนี้ก็คือว่าแหละเรื่องเวียกเรื่องงานอ่ามาก็หลายพอสมควรนะพี่น้องเอ้ยเวียกก็หลายเนาะก็ยันบ่มีอันน่ะเวลาและโอกาสพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้อันน่ะมาอ่าแต่เวียกไวพี่น้องก็เลยอันน่ะแวะตัดผมให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าตอนนี้เดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้อ่าขอตัวเมื่อได้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ก็คือว่าแหละอ่าตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้วแหละพี่น้องอ่าจังใดก็ต้องอ่ากราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมได้ให้กำลังใจบ่จิตเนาะแล้วก็ทีมงานพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี